สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้ำฝน สรวงสุดาสาวชาวนาสู่นางสาวไทยผ่านมา ยี่สิบห้า ปีไม่แก่ลงสักนิด กาลเวลาทำอะไรเธอคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆครับสำหรับน้ำฝน สรวงสุดา ลาวัณย์ประเสริฐผู้ซึ่งพ่วงตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คนที่ สามสิบสี่ ของประเทศไทยแม้ว่าปัจจุบันน้ำฝนจะอายุเลขสี่ต้นๆแล้วแต่ความสวยของเธอก็ยังไม่ส่างยังคงความสดใสและความสวยเสมอผ่านมาน้ำฝน สรวงสุดามักจะได้รับบทแม่ในละครหลายๆเรื่องจนทำให้หลายคนติดภาพความเป็นแม่แต่ในชีวิตจริงบอกเลยว่าไม่เหมือนกับในละครที่เธอรับเล่นเห็นได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวที่แจกความสดใสให้กับแฟนๆอยู่เสมอน้ำฝนมีพี่น้องสามคนเป็นพี่คนโตจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนมาลาสวรรค์พิทยาและปริญญาตรีสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมได้เป็นนางสาวไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่สหรัฐอเมริกามีผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์อาทิเช่นมนรักอสูร สิบสอง ราศีขบวนการปลุกปุยสวรรค์เบี่ยงขังแปดเสือคาบดาบเป็นต้นสรวงสุดามีฐานะเป็นนักแสดงช่องสามล่าสุดก็ได้แสดงละครเรื่องรหัสทรชนกุหลาบร้ายกลายรักเพลิงทรนงเงาพรายแรงเงาโดยส่วนใหญ่มักได้รับบทแม่ปัจจุบันน้ำฝนก็อยู่กับพ่อแม่ดูแลท่านทั้งสองเป็นอย่างดีมีเวลาว่างก็พาไปเที่ยวพักผ่อนอยู่เสมอซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านของน้ำฝนที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ว่าเป็นอย่างไรบ้างบอกเลยครับว่าสวยมากๆมีสวนดอกไม้มีน้ำพุด้วยนอกจากเรื่องงานแล้วอีกเรื่องที่หลายคนจับตามองก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความรักเพราะตอนนี้เธอก็อายุ สี่สิบห้า ปีแล้วจะยังไร้วี่แววว่าจะสละโสดกับแฟนหนุ่มที่คบกันมานานถึงสิบกว่าปีโดยเธอบอกว่าทุกวันนี้มีความสุขและแฮปปี้กับความราบเรียบแม้ไม่ได้แต่งงานแต่ทั้งคู่ยังไปมาหาสู่การดูแลกันตลอดแต่ที่หลายคนไม่ถามถึงก็คงเป็นเพราะเธอไม่ชอบออกสื่อเรื่องความรักเท่าไหร่เพราะสำหรับเธอแล้วการแต่งงานไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตเธอเพราะทุกวันนี้เธอให้ความสำคัญกับครอบครัวและเรื่องงานเป็นหลักส่วนเรื่องแต่งงานหรือมีลูกเธอไม่ได้คาดหวังตั้งแต่ต้นจึงไม่ได้คิดว่าการแต่งงานนั้นดีกว่าการไม่แต่งงานยังไงเพราะเราไม่ได้เอาความสุขของเราไปวางไว้ตรงนั้นทำให้เวลาใครถามว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่นั้นยังบอกไม่ได้จริงๆเพราะบางทีอาจจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆก็เป็นได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก news headline dot info ขอบคุณครับ